สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าหดตัวร้อยละ -2.7 โดยด้านอุปทานหรือการผลิตหดตัวร้อยละ -2.8 ผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรหดตัวร้อยละ -20.9 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณมันสำปะหลังจำนวนอาชญาบัตรกระบือ และจำนวนอาชญาบัตรโคหดตัวร้อยละ -90.0 -68.8 และ -23.5 ตามลำดับ โดยจำนวนอาชญาบัตรกระบือ และโคหดตัวจากราคารับซื้อที่ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำ ส่งผลให้มีการเชือดลดลง เพราะเชือดจำหน่ายแล้วไม่ได้กำไร และปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังลดลงเนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เกษตรกรมีกำไรลดน้อยลงจึงลดการปลูกลง ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -3.3 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณการผลิตแร่หินบะซอลต์และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่หดตัวร้อยละ 53.5 และ -7.8 ตามลำดับ เป็นผลจากความต้องการหินบะซอลต์ชะลอตัวลงทำให้มีการชะลอผลิตแร่หินบะซอลต์ตาม ส่งผลต่อเนื่องให้มีการใช้ไฟฟ้าเพื่อทำการโม่หินลดลงตามไปด้วย และดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -0.2 เป็นผลมาจากดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมภัตตาคารจำนวนนักท่องเที่ยว และปริมาณการใช้ไฟฟ้า กิจการโรงแรมที่หดตัวร้อยละ -23.1 -22.5 และ -15.8 ตามลำดับ โดยเป็นผลจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายรวมทั้งเป็นช่วงที่ฝนตกชุกกว่าปีก่อนการเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์ทำได้ไม่สะดวกส่งผลให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวน้อยลงดัชนีที่เกี่ยวข้องจึงหดตัวตามไปด้วย ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละ -2.6 ผลจากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 17.4 โดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง 144.8 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 45.0 ดัชนีมูลค่าการนำเข้าเพิ่มขึ้น 56.4 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 30.2 และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -2.5 ผลจากดัชนีรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่พื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวมและสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัวร้อยละ 47.5 -20.7 และ -1.3 โดยทั้งหมดเป็นผลจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวกอบกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่ในระดับสูงทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นส่งผลให้ผู้ประกอบการชะลอการลงทุนออกไปก่อน ขณะที่ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ เฉพาะงบประมาณปีปัจจุบันรวมจ่ายตรงเงินเดือน ขยายตัวร้อยละ 15.5 โดยดัชนีรายจ่ายลงทุนมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 225.9 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 51.0 ขณะที่ดัชนีรายจ่ายประจำเบิกจ่ายลดลง 63.6 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 4.7 และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 0.9 ผลจากดัชนีจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีกขยายตัวร้อยละ 10.0 และ 5.4 ตามลำดับ เนื่องจากเดือนนี้อยู่ในช่วงเปิดภาคการศึกษาที่ 1/2567 ทำให้มีการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนรวมไปถึงรถจักรยานยนต์ เพื่อใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 1.3 การจ้างงานหดตัวร้อยละ-3.4 ด้านภาวะการคลังพบว่า ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมทั้งงบประมาณปีปัจจุบัน และงบประมาณเหลื่อมปี ไม่รวมจ่ายตรงเงินเดือน มียอดรวม 1,113.7 ล้านบาท โดยมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น 46.4 ล้านบาท สำหรับดุลการคลังขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้น-1,067.3 ล้านบาท ทั้งนี้ท่านสามารถอ่านรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ฉบับเต็มได้ โดยการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏนี้ ติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ผ่านช่องทาง
Website, Facebook, Instagram, X, Thread, TikTok, YouTube.